ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณซินก็ แนะนำตัวเองก่อนนะคะมุนะคะสิริพัฒน์เต็มธรรมพรค่ะก็เป็นผู้แนะนำการลงทุนนะคะหมายเลข086033ค่ะคือว่าได้รับการแนะนำนะคะจากคุณเอนะคะเพราะว่าเห็นคุณเอว่าคุณซินอยากจะวางแผนการศึกษาให้บุตร ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอดีว่า อ่า พอดีว่ามีลูกนะคะ2 ขวบ แล้วก็ตั้งใจจะฝากให้เก็บเงินให้ลูกเนี่ยปีละ200,000เนาะเพื่อที่จบปริญญาเนี่ยปริญญาตรีเนี่ย จะมีเงินให้ลูก ปีละ5 ล้านกัน500,000
ดีค่ะเพราะว่ามีเป็นแผน วางแผนการศึกษาบุตรใช่ไหมคะปีละ200,000ก็คิดง่ายเดือนละหมื่นกว่าเองนะคะก็ไม่ได้เยอะเลยก็ง่ายๆปกติคุณซินฝากเงินไว้ที่ไหนคะ
เดิมก็ฝากกับธนาคาร
ที่ธนาคารใช่ไหมคะก็อาจจะย้ายเงินจากที่ธนาคารนะคะเดือนละหมื่นกว่าบาทแค่นั้นนะคะมา เดี๋ยวมูจะลองทำแบบให้ดูนะคะเสนอให้ดูนะคะว่าตัวเนี้ยมันดียังไงก็คือหนึ่งแค่ย้ายเงินมาหมื่นกว่าบาทนะคะต่อเดือนแล้วก็จะมีความคุ้มครองให้ด้วยแล้วก็แผนเนี้ยสามารถตอบโจทย์ให้ลูกจบการศึกษาปริญญาตรีได้เลยค่ะ ค่ะก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะคือตรงนี้นะคะ
ที่มีเวลาน้อยเดี๋ยวไปรับลูกนะคะ
ค่ะ อะไรนะคะ
นิดหน่อยนะคะเดี๋ยวไปรับลูก
อ๋อเดี๋ยวจะไปรับลูกนะคะ ได้ค่ะ
โทรหาลูกเรียบร้อยแล้ว
ก็ง่ายๆนะคะคือว่าแต่เดิมนะคะมีปกติก็ฝากเงินไว้ที่ธนาคารอยู่แล้วใช่ไหมคะปีละ200,000ก็ง่ายๆนะคะย้ายมาทำ ตัว My Style นะคะ Product ตัวนี้ก็คือว่า
เห็นแม่ดอลลี่ให้
ฝากเท่าเดิมเลยค่ะ200,000นะคะแต่ตัวนี้ค่ะพิเศษเลยคือมีความคุ้มครองให้กับคุณซินด้วยนะคะในกรณีเสียชีวิตทุกกรณีเลยนะคะ6 ล้าน 5เพื่อที่ว่าพอ เวลาที่ จบ ลูกอะค่ะตอนนี้2 ขวบใช่ไหมคะแล้วพอจบปริญญาตรีเนี่ยค่ะคร่าวๆนะคะก็ใช้เงินอยู่ประมาณนี้คือจะไม่มีการแบบสะดุดล้มเลยนะคะอย่างน้อย คุ้มครองชีวิตของมีความคุ้มครองชีวิตให้คุณซินด้วยนะคะ6 ล้านนะคะ แล้วตัวนี้นะคะฝากมาจนถึงแค่16 ปีค่ะก็คือลูกจบ ม.ต้น จบม.ต้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวช่วยตัดสินใจด้วยกันนะคะมีอะไรสงสัยซักถามได้ค่ะก็คือลูกจบม.ต้นนะคะใช้เวลา16 ปีนะคะก็จะ มีเงินตรงนี้ค่ะมีให้กับคุณซินเลยนะคะแล้วพอจบม.ปลายใช่ไหมคะเข้ามหาลัยก็จะสามารถถอนออกมาใช้ได้ปีละ500,000นะคะอีก4 ปีซึ่งตอนนั้นก็คือเหมือนว่าเป็นค่าเทอมนะคะ ถอนได้อีก4 ปีนะคะปีละ500,000ซึ่งตรงนี้ค่ะคุณซินลองดูนะคะก็คือว่า ตัวเนี้ยจะเป็นประกันควบคู่การลงทุนนะคะคือผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่คุณซินเลือกได้แต่ว่าที่ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองทำ suitability ก่อนนะคะแต่ว่าที่มูโชว์ให้ดูนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะมีผลตอบแทนถ้าสมมติว่าแบบอย่างไม่ดีไม่ดีนะคะติดลบจะอยู่ที่เท่านี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ารับความเสี่ยงได้แบบกลางๆนะคะ 2% แล้วก็มีโชว์ให้ดู 5% ก็คือผลตอบแทนดีหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเลือกกองทุนกันทีหลังแต่เบื้องต้นนะคะอย่างน้อยคุณซินค่ะสามารถถอนได้ปีละ 500,000 นะคะตอนที่ลูกจบที่ว่าจะเข้ามหาลัยแล้วนะคะ ไปไหน ไม่ไป ได้ไหม ค่ะตัวนี้ค่ะพอจะเข้าใจไหมคะ
ถ้าตอนปลายทางที่มีเงิน
ค่ะก็คือว่าสามารถถอนได้ปีละ 500,000 ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีเงินเหลืออยู่อีกประมาณ3 ล้านกว่า
ที่มีโอกาสจะเลือกที่มีถอน
อ๋อตัวนี้ก็คือตัวนี้ค่ะพิเศษเลยนะคะถ้าสมมติว่าคุณซินสมมติว่ามีเงินเข้ามาอีกก้อนหนึ่งใช่ไหมคะสามารถมาใส่เพิ่มได้นะคะเพื่อให้มีเงินมันโตขึ้นนะคะก็ถ้าสมมติว่าตัวเนี้ยคุณซินสามารถเหมือนว่ามาเติมเงินได้อาจจะเป็นตัวเขาเรียกว่า top up ก็ได้นะคะตัวนี้ก็คือสามารถขั้นต่ำ 5,000 บาทแต่คุณซินสามารถเติมได้ตลอดเลยเพื่อให้เงินมันโตขึ้นนะคะแล้วคุณซินก็สามารถถอนออกมาได้นะคะ ตรงนี้
Cover ตามที่พี่ต้องการได้ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะก็คือว่า มี สามารถถอนได้นะคะเพราะว่าคุณซินตั้งใจว่าจะถอนปีละ 500,000 ใช่ไหมคะตอนที่อยู่มหาลัยเพื่อเป็นค่าเทอมนะคะตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะแล้วพอถอนเสร็จนะคะก็ยังมีเงินเหลืออีกประมาณ2 ล้านกว่าบาทเกือบ3 ล้านนะคะโดยที่ว่าคุณซินใช้เงินไปทั้งหมดประมาณ3.2 ล้านใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเนี้ย พอจบลูกจบแล้วคุณซินยังมีเงินเหลืออีกคุณซินจะถอนทั้งหมดเลยก็ได้ตอนนั้นหรือจะค่อยๆถอนออกมาก็ได้นะคะ อีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าอย่างเนี้ยแต่ว่า ผลตอบแทนเนี้ยจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวคุณซินลองทำ suit test ก่อนเลยค่ะเขาเรียกว่าแบบประเมินเนาะเพื่อที่ว่าคุณซินจะรับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่อะค่ะแล้วก็เราก็จะมาจัดดูว่าคุณซินอยากจะลงทุนในกองไหนดีเนี่ยค่ะ มีค่ะ มีคำถามอะไรอยากจะถามไหมคะเพิ่มเติม
มีเซ็นแล้วใช่ไหม กลุ่มนี่กลุ่มไหนครับกลุ่มหนึ่ง
สรุปว่าแฟนผมต้องฝากเงินปีละประมาณเท่าไหร่ครับแล้วก็ฝากระยะเวลาคือมันสัญญากี่ปีทั้งหมดครับ
ก็คือง่ายๆนะคะประมาณปีละ 200,000 ก็คือเดือนละ10,000 กว่าบาทเองค่ะนะคะย้ายเงินจากที่ธนาคารมาส่วนนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ฝากไป16 ปีนะคะก็จะมีเงินให้กับลูกนะคะก้อนหนึ่งเพื่อที่จะเข้าเรียน อ่า
ปริญญาตรีนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้วตอนปริญญาตรีเนี่ยก็สามารถถอนได้อีกปีละ500,000นะคะ
4 ปี สรุปง่ายๆว่าผมจะลองสรุปความคิดของผมว่าสมมติว่าก็คือฝากตอนนี้ปีละ200,000ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากไป16ปี
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือ ตอนนี้ลูกผม2 ขวบ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ถ้าลูกผมอายุ18ผมสามารถถอนเงินเอามาใช้เป็นค่าเทอมลูกปีละ 500,000 4 ปีจนกว่าลูกผมจะจบ
ใช่ค่ะ
ใบเสนอราคา
ปริญญาตรี
ใช่ก็
ทิ้ง
แล้ว
4 ปีค่ะ
ค่ะแล้วก็
4 ปีหลังจากนั้นก็คือสัญญาก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็เลยแจ้งเข้าไป
ใช่ค่ะก็แล้วแต่ว่าแล้วก็ยังมีเงินเหลือด้วยนะคะเพราะว่ายังมีเงินเหลืออีกประมาณ3 ล้าน3 ล้าน 2
หมายความว่า ถึงเวลานั้นผมจะปิด สัญญาก็ได้ใช่ไหมครับหรือไม่ปิดส่งต่อก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วถ้าส่งต่อต้องส่งอีกกี่ปีครับ
แล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่คุณซินเลย
นับจากอายุของแฟนใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วแต่คุณซินเลยเพราะว่าอันเนี้ยเราเหมือนกับว่าตอบโจทย์ที่ว่าวางแผนทุนการศึกษาให้ลูกใช่ไหมคะแต่ถ้าหลังจากนั้นคุณซินอยากจะ
ครับ
ฝากเพิ่มขึ้นมาก็ได้อีกนะคะหรือว่าอยากจะถอนทั้งหมดเลยก็ได้
หรือจะปิดสัญญาเลยก็ได้ตอนนั้น
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อส่วนว่าจะได้เงินเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือเอามาใช้ตอนที่ลูกศึกษา4 ปีปีละ 500,000
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
รวมเป็นเงิน2 ล้านนะครับหลังจากนั้นก็คือถ้าผมจะปิดสัญญาก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งหรือจะส่งต่อไปเรื่อยๆจนครบสัญญา99ใช่ไหมฮะก็จะได้เงินอีกก้อนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ แต่จริงๆอ่ะไม่ได้อยากแนะนำเนาะคะว่าจะ
ครับ ครับ
ส่งถึง99แต่อาจจะส่งไปสักระยะหนึ่งที่ว่าอาจจะตอบโจทย์ที่ว่าตอนนั้นลูกเรียนจบแล้วและอาจทำงานแล้วแล้วอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวอันนั้นนะคะอาจจะเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งไว้ support ลูกอีก ทีหนึ่งก็ได้ ได้ค่ะอาจจะทยอยถอนก็ได้ค่ะ
ครับแล้วการประเมินครับผม
เพราะว่าตัวนี้ ตัวเนี้ยค่ะ Unit Link คือแล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะคะยืดหยุ่นตอบโจทย์ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ
แล้วการประเมินความเสี่ยงนี่คือผมรับความเสี่ยงได้ไม่สูงนะฮะ
ค่ะก็
ยังไงครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมีแบบให้ทดสอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาแนะนำกองทุนแต่ละกองทุนนะคะว่าสนใจตัวไหนนะคะความเสี่ยงตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะแต่ละกองทุนเนี่ยไปลงทุนในอะไรนะคะมีความเสี่ยงเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะงั้นก็ บัตรประชาชนเลยนะคะ ค่ะ
เรียบร้อย ลูกค้ารีบไปรับลูก
ลูกค้ารีบไปรับลูกนะคะ
แซวแซว
ค่ะก็ถ้าถามว่า feedback ในมุมมองถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าค่ะ ยังไม่เคลียร์ มันยังสับสนในเรื่องของการที่ตัวแทนอธิบายแต่ว่าความกระตือรือร้นของตัวแทนน่ะมีสูงมีความกระตือรือร้นมีจังหวะการพูดคุยได้ค่ะเหมาะสมค่ะแล้วก็ บุคลิกท่าทางการแต่งกายหรือว่าการใช้สายตาเนี่ยโอเคเลยดีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในการนำเสนอลูกค้าถ้ามองในมุมที่ลูกค้าไม่เข้าใจ เรื่องแผนประกัน Unit Link อะค่ะอย่างเช่น เรื่องลูกค้าท่านเนี้ยถ้าเราไม่ผิดก็คือ กังวลใจเกี่ยวกับทุนการศึกษาบุตรถูกไหมคะกังวลใจว่าถ้าจะไม่มี ถ้าเกิดว่า ตัวเองอะค่ะเกิดเสียชีวิตไปก่อนตรงนี้ค่ะทุนประกันที่ตัวแทนทำให้คือ6.6 ล้านเนี่ย มันเพียงพอกับความต้องการที่ลูกค้าตั้งใจไว้หรือเปล่าที่จะส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรีหรือป.ตรีหรือป.โทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันพอดีใช่ไหมพอดีกับความต้องการนั่นคือในกรณีที่ตอนนี้ ทางทีมอะรู้โจทย์ใช่ไหมแต่คนฟังอะ ไม่รู้ ใช่ป่ะคะคนฟังอะไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคำถามอะค่ะที่ควรจะถามอะค่ะในฐานะที่คนฟังคือไม่รู้ว่าโจทย์มันมายังไง ตัวแทนนะคะน่าจะมีคำถามถามลูกค้าสักนิดนึงว่าตั้งใจที่จะแบบว่าเป็นทุนการศึกษาบุตรอะเท่าไหร่ อย่างเงี้ยค่ะเท่าไหร่6.6 ล้านนะในกรณีที่ลูกค้าไม่เกิดจากไปก่อนเวลาอันควรหรือก่อนที่ลูกจะเรียนจบยังมีเงิน6.6 ล้านไว้เป็นทุนการศึกษาให้บุตร เท่านี้นะอะไรเงี้ยและในระหว่างสัญญาตามเป้าหมายของลูกค้าที่อยากจะถอนน่ะ อายุ16ปีถอนมา 500,000 เพื่อทุนการศึกษาอะไรเงี้ยค่ะตอบโจทย์ยังไงแล้วครบสัญญาออมไป15ปีเสร็จแล้วหลังจากนั้นความคุ้มครองจะต่อเนื่องอย่างไร ลูกค้าสามารถเอาเงินคืนได้ตอนไหนแล้วก็ผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับอ่ะที่ว่าคืน3ล้านตอนที่อายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าจะปิดจบเลยมันจะได้เท่าไหร่อันนี้รู้สึกว่าถ้าเป็นลูกค้าจะยังงงอยู่ว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องไปเอาตอน16 500,000แล้วก็ตอนนี้อีก500,000ทำไมต้องมีการระหว่างสัญญาอันนี้คือที่มันอาจจะมีในโจทย์ไงแต่ว่าคนฟังอ่ะไม่เข้าใจว่าทำไมตัวแทนถึงต้อง present แนะนำลูกค้าแบบนั้นถอนระหว่างสัญญาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ ไม่เคลียร์ตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูเสริมจากพี่นายนะคะก็คือจริงๆหนูชอบไอเดียที่พี่บอกว่าแค่ย้ายเงินแล้วก็ได้ความคุ้มครองด้วยก็คือตรงนี้หนูว่าดีก็คือลูกค้าไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากที่เขาเคยเก็บเงินอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยก็คือเหมือนที่พี่นายพูดว่ามันมีแต่โจทย์แต่จริงๆอ่ะที่พี่เสนอค่ะหนูว่ามันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในความเป็นจริงเราอาจจะบอกลูกค้านิดนึงว่าเฮ้ยทำไมเราถึงให้ทุนประกันลูกค้าไปด้วย คือ เราอันเนี้ยถ้าลูกค้าทำตามนี้ลูกค้าจะได้ A B C ตามโจทย์ใช่ไหมคะแต่นอกจากนั้นเนี่ย มีทุนประกันเท่านี้ให้ด้วยทำไมถึงมีทุนประกันที่เราให้มาเพราะว่าถ้าลูกค้าเป็นอะไรไปอ่ะใครจะส่งเงินให้ลูกระหว่างนี้อย่างเงี้ยค่ะคือเราทำให้จุดแข็งให้สิ่งที่เราเสนอมันเข้มขึ้นได้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่แค่ว่าลงทุนแล้วได้เงินเพิ่มนะแต่ถ้าเราเป็นอะไรไปอะค่ะ มันได้ตรงนี้เพิ่มมาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าหนูเป็นลูกค้าเนาะเนื่องจากเวลามันอาจจะน้อยอ่ะพี่ก็เลยอาจจะไม่ได้พูดตรงนี้ มันเหมือนกับว่าถ้าหนูเป็นหนูหนูก็จะงงนิดนึงว่าแล้วทำไมเงินมันถึงเพิ่มขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะผลตอบแทนแบบ-1หรือว่า5มันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีตรงที่คำว่า suitability test อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันเป็นศัพท์ที่เราใช้แต่ว่าเราอาจจะพูดคำที่มันง่ายกว่านี้สำหรับลูกค้า ค่ะแต่ว่าจริงๆการขายไอเดียก็คือดีค่ะเพียงแต่อาจจะบอกที่มาที่ไปของมันนิดนึง ค่ะ
จบแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้